And I ain't gonna be just a face in the crowd. You're gonna hear my voice when I shout it out loud.
โดนโมเลนโดนโมเลน
It's my life, it's now or never.
ล้าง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 
But I ain't gonna live forever.
ทอนหน่อย
I just want to live while I'm alive.
ไล่ให้ไล่ทอน
It's my life, my heart is like an open highway.
ยกบนทอน
Like Frankie said, I did it my way.
ทอนฟรีอยู่ หลัง
I just want to live while I'm
ล้าง
alive. It's my life, it's now or never.
โมเลน จะตาย ท็อป ตัน
But I ain't gonna live forever.
ดึงเช็คอะไรขนาดนั้นวะ
I just want to live while I'm alive.
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยตัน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 ยกหมดยกหมดโอ้โหไม่ได้
มันปรับมาเหรอวะโมเลนอ่ะ ไปแล้ว
แก๊กอยู่นี่แก๊กอยู่นี่แก๊กดึงไปแล้วหน้ารอรีไล่ไปได้เอาดิ
หาเทอรี่
<laughs> ไล่ไปได้ Lumburr นะเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตัวแบนนะเว้ยโอ้ยขอโทษขอโทษขอโทษไปยุ่งกับกูดับพงบัก <laughs> เชี่ยบับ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 อะไรพุ่มไปไหนสัตว์โอ้ยเสียงอะไรวะมาอยู่มาอยู่มาอยู่
แก๊กอยู่เลย
เรื่อยๆเรื่อยๆเอลเรื่อยๆเอลโอ้ยลูกพี่ติดโดนทีหนึ่งตายป่ะวะนะอุ้ยเหี้ยนี่มาอีกไอ้กะโลอ่ะ
ลงได้มันกูลงมาอยู่
ไม่น่าได้แล้วไม่น่าได้เองแต่น่าจะป่วนได้อยู่ดึงไว้ดึงไว้
ไปก๊อปยิงมา
โอ้เยอะเกิน
ไม่โดนเลย
เอาดิเอาดิเอาดิแก๊กมาดึงลูกพี่มาลูกพี่มาอยู่โอ้ยิงออกได้ไหมไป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 เพื่อนเพื่อนไม่มีผักว่ะอิงไม่มีผักไม่มีผักไม่มีผัก
บอดี้บอกคุยไม่ให้ฮอนเลยสัตว์
ไปแล้วก๊อฟ
ขึ้นไปแล้วไอ้อ้วนขึ้นมาแล้ว
โมเลนโมเลนโมเลนอยู่บนก๊อฟ
เยอะเยอะเยอะก็ขึ้นไหม
โอ้เยอะไปเยอะไปก๊อฟเฮ้ยมันก๊อฟเดินงั้นน่ะ ขอโทษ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  ไอ้ติมีปะ
มีแล้ว
มันมันไม่ได้ยินลำโพงเว้ยไอ้ก๊อฟอะ อื้อหือตัวแม่งโหดจริง Lumburr อะ แข็ง ล้างให้ล้างให้ ใครในระวังลิเลียนะ ลิเลียมาลิเลียมา อิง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  ไปเร็วไปเร็ว บนแตกเปล่า
ลูกพี่มาโยลูกพี่มันเตะเข้าได้
คลิปหมดคลิปหมดกูกูรีนะกูรีนะไม่ไม่กู กูไม่ได้เข้าไอ้เฮียกูไม่รีแล้ว
โอ้ยแล้วกดแข็งไม่เข้า
โอ้ สัตว์
แก๊กอยู่ล่าง
เวฟกลางมีนั่นน่ะ มันไปล่างไปล่างไปล่างอิง
เออ
โอ้โหถ้าอยู่ใกล้มันทุบลอยนี่ว่ากูเพิ่งรู้ว่าเนี่ยกูลืมได้ยังไง
มาวะมาด้วยมาด้วย
เลย
โอ้สี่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  โดนโมเลนโดนโมเลน ล้าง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  ทอนหน่อย กูไล่ให้ไล่ทอน สวย ทอนจะมาโอ้ยเฮีย อันติเลยอะลูกพี่กูถอยนะ ฝากล่างสักชุดดิล่างมีเวฟชุดหนึ่งอะ เกียร์นี่ก็ได้โดนเหมือนกันนะ
แจ็ค เตะปะ
เอ้ยเรื่อยๆลงมั้ง โอ้จับแรงจับแรงเรื่อยๆเรื่อยๆอยู่กลางอยู่กลางอยู่กลางขวา
ใช้กูที่อะไรวะอะไรเงี้ยวะ
จริงเหรอ เฮียกูเป๋เลย
ตามไว้
โอ้ยอิงยังโหด
An enemy has been defeated. Onslaught.
กัดกลางให้นะ โอ้ยล็อกซี่แรงจริงไอ้เหี้ย
เออมันไม่มี
ตัวตัวกับแม่งอะกูไม่ไหวเลยอะ ถ้าเจอล็อกซี่อะโหด เนี่ยลุมไหม ลูกพี่ลุมปะ
ไม่มี
ล็อกซี่อะ
โอ้ย
เออปล่อยมันก็ได้จับแรง
โดนจับตาย นี่ไงโดนจับตายที่
โอ้ลูกพี่รอด
รีก่อน
บนหน่อยคลิปเยอะ
อืมเอ้ยพี่ก๊อฟ
มากเลย
ไม่สวยเลย โอ้ย
เยอะมาก อย่างนี้มันแรงเกินว่ะ
สปอนเซอร์
ไม่ได้ตั้งใจเข้าไป นี่เนิร์ดโยยิงเนิร์ดโย
เฮ้ยเฮ้ยแรงอยู่ แรงอยู่
มาแล้วหน่อย โอ้ยเยี่ยม
อืม
มันตีกันหรอก
ให้ผมมองแล้วแหละให้ลูกพี่ดัน
ระวังจับระวังจับ เผา เฮ้ยแก๊กดูดแล้ว ต้องแครี่สองเลยต้องดักอย่างเดียวอ่ะไม่ต้องโผล่ ปล่อยเลยเงียบเลย ยกโดนทอน ทอนฟรีอยู่หลัง เราสี่เราสี่เราสี่ ไปเลยไปเลยไปเลย ป่ามาป่ามาถอยถอย เฮ้ยฝืนหน่อยก็ได้
เออ
ไม่ดีอ่ะ น่าเอา นี่จะพลาดเลยเนาะ คุยกูก็ สัตว์เอ้ย
แรงสุดจัด
ระวังจับระวังจับระวังจับ จับกูแล้วจับกูแล้ว
คิดนะ
กลาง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  ทุบทุบทุบไอ้เหี้ยไม่ออกวะ ทอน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  เรียล่าง
ไอ้เชี่ยแต่ว่า
ล็อกซี่ตัวเดียวไหววะ
โอ้ย
ที่โดน
ลูกพี่โดนแย่แล้ว
ไม่มีติดป้อม
ใจเย็นไอ้ไอ้ใจเย็น ไปก่อนไปก่อนไปก่อน เว็บสูงอยู่เฮีย
นี่เกิด
ผลักผลักกูผลักคลิปได้ผลักคลิปได้ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
รอลูกพี่ก่อน
เออรอลูกพี่ก่อนไอ้เฮียมันมีมันมีจับมีอะไรหมดเลยพวกมัน คลิปกลางมีชุดหนึ่งอ่ะลูกพี่ฝากหน่อยดิ แดงไหมก๊อปก๊อปแดงเปล่า เราเหลือป้อมกลางอ่ะคลิปถึงจะเดินเร็วอ่ะไอ้เฮียเอ้ย เฮ้ยเดินเร็วอยู่นี่ว่ะ เฮ้ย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 อิงอิงอิง เฮียแล้วไอ้สัตว์ลูกพี่ไม่อยู่
โดนดึงก็โดนดึง แน่นอนตัวแน่เลย
เอาอยู่เอาอยู่
กูมากูมา
โอ้โหใส่หมดแล้วอ่ะไอ้เหี้ยเอ้ยล็อกซี่จะตาย
ลูกพี่โดน
โอ้ยเหี้ยถอนมันเอาอ่ะ
เอา
ทำบนเวฟนึงก่อนนะเดี๋ยว
อ่า คลิปล่างโคตรเยอะเลย
เดี๋ยวลงนะ
ไอ้เหี้ย
เล่นได้ปะ
เอ้ยก๊อตชนบ้านก๊อตชนบ้าน ไอ้เหี้ยโอ้โห บ้านแตกแน่เลยว่ะแม่งเข้ามาคือแตกเลย
Tower has been destroyed.
เรียบร้อย ล้าง โมเลนจะตาย ครับ ตัน คลิปบนไอ้เหี้ย
An enemy has been defeated.
โอเคไม่เป็นไรใจเย็นลูกพี่ค่อยเล่นไป
มีมีแต่เคียวพี่
ลูกพี่ฝากหน่อยนะคลิปตัวเดียวโอ้ยสวนอืมลูกพี่ต้องเอาต้องแบบเอาชัวร์แล้วอะรอรอเราอย่างเดียวอะไอ้เหี้ยให้แม่งเล่นก่อนเราสวนแบบมึงเชี่ยป้อมเราแม่งนิดเดียวเอง
เออแม่งเนียนก็จบแล้วจบแล้ว
ออกแล้วออกแล้ว
อืม
ก่อนไม่เนียน
มาเกาหน่อยนะมึงเรียบร้อยมาดิมามึงมาบวกกันดิมาไอสัตว์เอ้ยเฮียแม่งมาจริง <laughs> มึงมาดิพวกมึงมาดิเย็ดแม่โอ้โหดึงเช็คอะไรขนาดนั้นวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัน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 ยกหมดยกหมดโอ้โหไม่ได้ว่ะคีบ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 ไอ้เหี้ยคีบชนป้อมป้อมป้อมจะแตกป้อมจะแตกเดี๋ยวกูผลักกูผลัก
โอเคสาม
ไปไปไปจบไปจบเดี๋ยวกูผลักผลักคีบได้อยู่หมดไอสัตว์มีรถคันหนึ่งเดี๋ยวกูไปแทงให้เอ้ยเฮียมีคลิปชนนี่วะ
ไปจับผมจับผม
เฮ้ยได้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 
This is an active rock slide area.
แทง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 
ไปชี้ดิ มันแบบเฉยๆเด็กน้อย
ไปเฉยเหรอโอ้โห
The wicked shall face.
โยฮูฮูฮู
หน่วยหน่วยแอดซิส
<laughs>